ต้องบอกว่าเรื่องของปรากฏการณ์เอลนีโญนะคะบ่แม่นเรื่องไกลตัวเฮานะคะเป็นเรื่องไกลๆตัวเฮานี่ล่ะนะคะเพราะว่าเรื่องของแนวโน้มนะคะมีความทวีแรงขึ้นนะคะในช่วงปลายปี
ค่ะ
2566 ก็คือปีนี้นะคะเราก็คาดว่าจะลากยาวไปจนฮอดปีหน้า 2567 ค่ะ ต้องบอกว่าในปี 2 ปีที่ผ่านมานะคะที่มีสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนมากอย่างต่อเนื่องนะคะก็เฮ็ดให้ค่าไฟที่เฮาใช้นะคะก็สามารถกับเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็เฮ็ดให้เฮาจ่ายค่าไฟสูงขึ้นด้วยเหตุการณ์เอลนีโญนะคะที่ส่งผลให้ปีนี้ฝนอาจจะตกน้อยกว่าค่าเฉลี่ยฤดูแล้งนะคะและก็ฤดูแล้งนี่ก็จะมาไวนะคะซึ่งทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นก็มีการคาดการณ์ว่าสถานการณ์เอลนีโญยังคงมีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะในช่วงปลายปี 2566 และก็อาจจะลากยาวไปจนฮอดปีหน้านะคะในด้านของการเตรียมรับมือนะคะเพิ่นก็มีการปรับบทบาทงานภารกิจของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเป็นกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแห่งชาตินะคะเพื่อให้หน่วยงานระดับกรมดำเนินการเรื่องนี้อย่างชัดเจนมีความเป็นเอกภาพยิ่งขึ้นและก็ยังเป็นการแสดงให้ประชาคมโลกได้เห็นถึงการให้ความสำคัญต่อประเด็นปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของประเทศไทยนำในส่วนของกรมชลประทานนะคะซึ่งก็เป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของน้ำในเขตชลประทานทั่วประเทศเพิ่นก็ได้ติดตามและก็วิเคราะห์สถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำในแหล่งน้ำ ในแม่น้ำสายต่างๆนะคะสำหรับไว้เป็นข้อมูลในการบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องและก็ให้เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ซึ่งในปัจจุบันค่ะปริมาณน้ำตามอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางทั่วประเทศนะคะเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมามีปริมาณน้ำร่วมกันอยู่ที่ประมาณร้อยละ55ของความจุอ่างนะคะร่วมกันและการทั้งด้านของกรมชลประทานค่ะเพิ่นก็ได้มีการวางแผนนะคะได้แจ้งให้โครงการชลประทานทุกแห่งเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ภัยแล้งที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะมีการวางแผนบริหารจัดการน้ำล่วงหน้า2ปีควบคู่ไปกับการดำเนินการตามหามาตรการในการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝนในปีนี้หามาตรการที่บอกนะคะก็คือ 1 เรื่องของน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคต้องเพียงพอตลอดปีบริหารจัดการน้ำท่าให้เกิดประโยชน์สูงสุดส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรเพาะปลูกพืชโดยใช้น้ำฝนเป็นหลักและก็กักเก็บน้ำในเขื่อนให้ไว้ใช้หลายที่สุดบริหารจัดการน้ำเพื่อป้องกันและก็บรรเทาอุทกภัยพร้อมทั้งเพิ่นได้ขอความร่วมมือพี่น้องเกษตรกรนะคะที่ปลูกข้าวนาปีรอบแรกและก็เก็บเกี่ยวแล้วเสร็จแล้วให้งดเพาะปลูกข้าวนาปีต่อเนื่องนะคะเนื่องจากว่าปริมาณน้ำต้นทุนมีบ่เพียงพอ ตลอดจนเพิ่นมีการประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ให้ร่วมใจกันใช้น้ำอย่างประหยัดนะคะ รวมทั้งดำเนินการจัดหาแหล่งน้ำกักเก็บน้ำหรือภาชนะสำรองน้ำไว้ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคในครัวเรือนให้ได้หลายที่สุด เพื่อเป็นการลดผลกระทบจากปัญหาการขาดแคลนน้ำที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต อันนี้คือเรื่องของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เพิ่นคาดการณ์เรื่องของสถานการณ์เอลนีโญนั่นเองค่ะ
ค่ะ